คุณเชื่อไหมครับว่า Ranger ทั้งสองคันที่อยู่กับผมตรงนี้เนี่ยครับผมไม่ต้องใช้เงินดาวน์ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ย ไม่ต้องจ่ายค่าประกันภัยชั้นหนึ่งและภาษีครับผมรายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับ เริ่มจากคันสีแดงข้างๆผมตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นเจ้าตัว Ford Ranger สี่ ประตูรุ่น XLT ครับผม การดีไซน์พื้นฐานของเขานะครับ ถูกดีไซน์พื้นฐานบนสิ่งที่เขาเรียกว่า Kinetic Design นั่นเอง ตรงนี้จะเน้นการออกแบบไปในเรื่องของสมรรถนะในการใช้งานอรรถประโยชน์การใช้สอยที่ค่อนข้างกว้างนะครับ ในเรื่องของเครื่องยนต์ครับผม เครื่องยนต์กับเจ้าตัวรุ่น XLT ตรงนี้ครับผมจะใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าและแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรครับผม ตรงนี้จะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ หก สปีด พร้อมด้วยระบบ Select Shift ครับ ซึ่งสามารถตอบสนองการขับขี่ได้แบบสปอร์ตได้นั่นเอง ซึ่งการออกแบบเรื่องของเครื่องยนต์และเกียร์ตรงนี้ครับผมจะไปให้เรื่องของอรรถประโยชน์การใช้สอยที่ค่อนข้างหลากหลายครับ มาต่อกันอีกรุ่นหนึ่งครับผมนั่นคือเจ้าตัว Ranger รุ่น Wildtrak นั่นเองครับผม เจ้าตัวรุ่นนี้ครับถูกดีไซน์ออกแบบออกมาให้มีความสปอร์ตและดุดันด้วยชุดแต่งแท้จากโรงงานทั้งคัน ในมุมเรื่องของสมรรถนะของเจ้าตัวรถคันนี้นะครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เทอร์โบครับผมให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรครับ ตรงนี้จะมาพร้อมกับเกียร์ สิบ สปีด ซึ่งจะสามารถตอบสนองทุกช่วงจังหวะในการขับขี่ได้เป็นอย่างดี ซึ่งรถคันนี้ครับผมแน่นอนครับว่าถูกออกแบบมาให้มีการขับขี่อย่างสนุกสนานและประหยัดด้วยครับ ภายในสำหรับเจ้าตัว Ford Ranger รุ่น XLT นะครับ ภายในจะถูกออกแบบมาโดยจะเน้นไปคุณลักษณะในรูปแบบของการใช้งานเป็นหลักนะฮะ โทนภายในจะเป็นสีดำเกือบทั้งหมด ในส่วนของฟังก์ชันต่างๆสำหรับเจ้าตัวรถคันนี้นะครับ เริ่มจากพวงมาลัยครับผม พวงมาลัยของเขานะครับจะเป็นพวงมาลัยที่อยู่ในรูปแบบของ power ไฟฟ้าแบบ e-pass นะครับ ค่อนข้างเบานะฮะ แล้วก็ควบคุม control เนี่ยค่อนข้างง่าย ถัดมาครับ เราจะมาต่อในส่วนของตัวบริเวณชุดหน้าปัด หน้าปัดตรงนี้นะฮะ จะเป็นหน้าปัดไมเข็มแบบเรืองแสงนะครับ พร้อมจอ เอ็ม เอฟ ดี ที่อยู่ตรงบริเวณตรงกลางนะครับ ซึ่งจะคอยบอกสถานะต่างๆของตัวรถยนต์ นอกเหนือจากนี้ครับเขาจะไปเพิ่มเติมเรื่องของตัวระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติ แล้วก็ใบปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติด้วย เรามาต่อกันในส่วนของตัวเครื่องเสียงครับ เครื่องเสียงของเขาจะเป็นเครื่องเสียงซิงค์ครับผม ซึ่งเจ้าตัวเครื่องเสียงตรงนี้ครับจะเป็นหน้าจอสัมผัสในรูปแบบลักษณะแบบ แปด นิ้วนะฮะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto ได้ และที่สำคัญครับผมยังมีระบบสั่งการด้วยเสียง เราสามารถเอาโทรศัพท์มือถือนะครับเข้ามาเชื่อมต่ออยู่บนซิงค์ตัวนี้ได้ทีนี้เรามาดูในส่วนมุมมองเรื่องของระบบความปลอดภัยกันบ้างนะครับ ระบบความปลอดภัยของเจ้าตัว Ford Ranger รุ่น XLT นะครับ จะมีระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก อี บี เอ ครับ รวมถึงระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส พี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี Traction Control และตามต่อด้วยระบบป้องกันการพลิกคว่ำซึ่งเป็นระบบที่เรียกว่าเป็น Signature ของ Ford เลยทีเดียว นอกจากนี้ครับตัวรถยังคงเสริมในส่วนของตัว Airbag ครับผมซึ่งให้มาเป็นคู่หน้า ซึ่งถือว่าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานจากตัวรถ และยังไม่พอนะครับโครงสร้างตัวถังของเขาครับผมจะเป็นโครงสร้างเหล็กที่เราเรียกว่าเหล็กที่ทนแรงฉีกสูงนั่นเองฮะ พิเศษไปกว่านั้นครับผมนอกเหนือจากนี้นะฮะก็ยังคงมีเซ็นเซอร์กะระยะถึง สี่ จุดด้วยกันนะครับอยู่ด้านท้ายรถทำให้ทุกครั้งที่ว่าเราเข้าเกียร์ถอยนะครับเราจะถอยได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นครับผม มาในส่วนของตัวเจ้ารุ่น Wildtrak กันบ้างนะครับในรุ่น Wildtrak ครับผมภายในของเขาครับการดีไซน์จะถูกออกแบบออกมาให้เป็นลักษณะเฉพาะของเขาเพื่อสื่อสารเรื่องถึง character ของคำว่า Wildtrak นั่นเองคุณลักษณะเด่นของเขาครับผมก็คือเรื่องของตัวบริเวณคอนโซลนะครับพวงมาลัยและรวมถึงเบาะต่างๆนะครับที่ทำลักษณะเป็นสีดำมีการหุ้มหนังและที่สำคัญครับผมมีการเดินด้ายที่เป็นตะเข็บแบบสีส้มเพื่อที่จะสะท้อนภาพลักษณ์ของตัวรุ่น Wildtrak อย่างชัดเจนนะฮะทีนี้เรื่องของตัวฟีเจอร์ของตัวรถของเขานะครับเริ่มจากพวงมาลัยครับผมพวงมาลัยยังคงเป็น power ไฟฟ้าแบบ e-pass ครับผมซึ่งให้ความคล่องตัวและความเขาเรียกว่าการใช้งานที่ง่ายมากๆนะครับเวลาใช้งานนะฮะถัดมาจะเป็นเรื่องของตัวหน้าจอหน้าปัดนะครับหน้าปัดตรงนี้จะเป็นหน้าปัดแบบหน้าจอ ที เอฟ ที สอง จอนะครับตรงกลางจะเป็นไมค์วัดเข็มแบบเรืองแสงนั่นเองซึ่งหน้าจอสองจอนี้จะเป็นการแยกสถานะดูระหว่างเรื่องของตัวชุดเครื่องเสียงอีกส่วนหนึ่งครับผมจะเป็นการแยกดูเรื่องของสถานะ ต่างๆของตัวรถยนต์นั่นเอง ตามต่อกันมาครับที่บริเวณณจุดของตัวเครื่องเสียงนั่นเองนะเครื่องเสียงตรงนี้ครับผมจะใช้เป็น Sync เวอร์ชัน สามจุดสี่ ครับผมคุณสมบัติของเขานะครับที่พิเศษก็คือเขาจะค่อนข้างไวมากถ้าหากเปรียบเทียบกับเจ้าตัวรุ่น XLT นั่นเองนะครับจุดสำคัญของเขาเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ยังคงสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ซึ่งสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้พร้อมกันถึงสองเครื่องและยังไม่พอครับผมยังมีในส่วนของตัวการใช้งานรองรับเรื่องของตัวระบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้อีกด้วยยังไม่หมดนะครับยังเพิ่มคงเพิ่มเติมในส่วนของตัวระบบสั่งการด้วยเสียงซึ่งเราจะสามารถสั่งการได้ในเรื่องของการปรับคลื่นวิทยุปรับอุณหภูมิแอร์ต่างๆได้เพียงการกดปุ่มนี้ที่พวงมาลัยเท่านั้นเองครับถัดลงมาด้านล่างนะครับเราจะเห็นในส่วนของตัวชุดแผงแอร์ตรงนี้นะครับซึ่งชุดแผงแอร์ตรงนี้จะเป็นชุดแผงแอร์แบบออโต้นั่นเองนะฮะสามารถแยกอุณหภูมิได้ทั้งซ้ายและขวานอกจากนี้ครับผมยังไม่พอนะครับด้านบนตรงนี้นะครับผมจะไปเติมในเรื่องของตัวระบบช่วย ตัดแสงอัตโนมัตินะครับสมมุติถ้าเกิดเราขับรถอยู่กลางคืนมีแสงไฟสูงมาแยงตาเข้ามาตรงนี้เขาจะทำการหรี่แสงให้นะฮะจะไม่เหมือนรถรุ่นเก่าๆที่ว่าเราจะเสียเวลามานั่งปัดขึ้นปัดลงนั่นเอง ในเรื่องของความปลอดภัยครับสำหรับเจ้าตัวรถคันนี้นะฮะ จะตัวรถคันนี้เนี่ยจะยังคงมาตรฐานคล้ายๆกันกับเจ้าตัว XLT นั่นเองนะครับผมก็คือจะมีตัวระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก อี บี เอ ครับตามต่อด้วยระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส พี Traction Control ครับผม ที เอส ซี และตามต่อด้วยครับผมในส่วนของตัวระบบที่เขาเรียกว่าระบบป้องกันการพลิกคว่ำซึ่งถือเป็น signature อีกเช่นเดียวกันนอกเหนือจากนี้ครับยังคงมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะฮะและที่สำคัญครับผมคันนี้เฉพาะ Wildtrak นั่นเองนะฮะจะมีระบบที่เขาเรียกว่า Diff Lock ซึ่งถือว่าเป็นอาวุธสำคัญในการ ใช้รถแบบคาร์แนว โฟร์ wheel นั่นเอง แต่คันนี้ยังไม่ใช่ โฟร์ wheel นะครับ เป็นขับสอง แต่ให้อาวุธตัวนี้มาให้ถือว่าเป็นไม้เด็ดเลยทีเดียวครับ นอกเหนือจากนี้ยังไม่พอนะครับ ตัวรถนะฮะยังคงเสริมเรื่องของตัวกล้องมองหลังนะครับ ทุกครั้งที่เวลาเข้าเกียร์ถอยนะฮะจะมีกล้องมองหลังปรากฏขึ้นมาตรงนี้ให้ และจะมีเซ็นเซอร์อยู่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งคอยบอกว่าตอนนี้รถใกล้กับวัตถุอะไรได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งไม่ได้มีเพียงแค่ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าก็ยังคงมีด้วยอย่างลักษณะตรงนี้ นะฮะ ในส่วนของถุงลมนิรภัยนะฮะสำหรับเจ้าตัวรุ่น Wildtrak เนี่ยครับจะมีให้มาทั้งหมดถึง หก จุดด้วยกันนะครับจะเริ่มจากคู่หน้าสองนะครับด้านข้างนะครับอีกสองรวมเป็นสี่รวมถึงตำแหน่งของเสาครับผมด้านข้างนะครับอีกสองซึ่งจะรวมเป็นทั้งหมดหกจุดด้วยกันตรงนี้ผมต้องบอกว่าเป็นรถที่มีระบบความปลอดภัยที่แน่นมากๆครับ นอกเหนือจากฟังก์ชันพิเศษของทั้งสองคันนี้นะครับเรื่องของการออกรถก็ยังคงง่ายอีกด้วยครับผมแน่นอนครับผมว่ารถทั้งสองคันนี้ครับผมไม่ต้องใช้เงินดาวน์ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยไม่ต้องจ่ายค่าประกันและภาษีครับ
ด้วยโซลูชันการซื้อรถแบบใหม่จาก Eazycar ที่จะทำให้การซื้อรถของคุณอยู่ในรูปแบบของการผ่อนใช้ ซึ่งจะเป็นการรวมทุกค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้นหนึ่ง ภาษี พ.ร.บ.ค่าบำรุงรักษาและค่าซ่อมหนักทุกกรณี โดยทำให้เกิดค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่าการซื้อปกติสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แถมยังเปลี่ยนรถได้ถ้าหากคุณเบื่อแล้ว นอกจากนี้ยังคงมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการรถทดแทน พิเศษ หากใครเป็นสายเที่ยว สามารถเช่ารถได้ฟรีสูงสุดถึง เจ็ด วัน ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปี และจอดรถได้ฟรีที่สนามบิน
เรื่องของค่าใช้จ่ายครับสำหรับในตัวรุ่น XLT ครับผมจะผ่อนเพียงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับซึ่งตรงนี้จะเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถกระบะสี่ประตูที่เน้นการใช้งานได้ที่หลากหลายแต่ยังคงให้ความสะดวกสบายแบบรถเก๋งครับสำหรับเจ้าตัวรุ่น Wildtrak ครับผมจะผ่อนต่อเดือนเพียงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาทเท่านั้นเองครับตรงนี้จะเหมาะกับคนที่กำลังมองหากระบะสี่ประตูที่มีความสปอร์ตและดุดันแถมยังมีเทคโนโลยีด้วยอีกรอบคันครับ สุดท้ายนี้ครับผมขอฝากทุกคนนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมให้กับช่อง Eazy Car Official ครับและขอฝากช่องเล็กๆของผมครับผม Ford พัทละครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูคลิปอะไรกันต่อหรือทำคอนเทนต์อะไรกันต่ออย่าลืมฝากติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ